สวัสดีจ้าพี่น้องมาย่างตลาดแกดำน้ำกันจ้ามาซื้อของกับยายสมจ้า เดียน
นี่พวงมาลัย
ตลาดแรงนะจ้าตลาดแรงย่างตลาดแรงกันจ้า
มันบอก
กับเขามีทุกอย่างหลายอย่างนะจ้าพี่น้อง
ก็นี่ร้านนี้บ่งามไป ซื้อว่าเก๊เกต ซื้อร้านไม่ยังจัน บอกวางซื้อมันบ่
นี่ใช่ละ
ซื้อมือ
ไปเอาอยู่ ของทะเลพี่น้องฟันโซนนี่จ้า
นี่เด้อมือ
มีหลายโซนมีหลายโซน มาเมื่อเช้านี่จ้าโห ใครลงยูทูบคนสวย เอาบ่เออ
มันบ่นั่น
เอาบ่เออชิ้นหนึ่งจ้า
กินนี่กิน กินยี่สิบ จ่ายตังค์ ติดกันแกะออก
มึงบักทั่วงามงามพี่น้อง ยกขึ้นดูมัดละสิบบาทพี่น้องมึงแน่มึงแน่
นี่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 
ผักปัง ผักปังกับงาม
มาเหมือนเจ้านี่ อะไรอะไรอะไรในกอไผ่ งูในกอไผ่ เออ
<laughs>
มีอะไรในกอไผ่ ใส่อะไร ตังตัง ตัง
มาเด้อพี่น้องมาตลาดแกดำน้ำกันจ้า
เอ้ยเอ้ยมึงว่าถือน้องใหม่ทั้งหมดเลย
น้องใหม่น้ำแม่อ่อน ตั้งไว้เด้
ไม่ไม่อ่อนไหม
ลาบเป็ดลาบไก่ป่นปลาลาบปลาค่ะ
ถามเราดู
ป่นปลาบ้านด้วยจ้าป่นปลาน้อย
นี่ได้แม่อ่อนไหม ใส่น้องใหม่
นายน้องใหม่เจ้าจะบาทไปเผาเลย
ร้อยหนึ่ง ร้อยหนึ่ง เอาไปหั่นก้อนแม่อ่อน ใส่อยู่ใส่
มาเด้อจ้าซื้อกับข้าว
คอยตู้คอยมา หลายปะ
มีหลายอย่างจ้า
เออเงินเงิน เอาวางไว้นี่เดี๋ยวตู้คอยไปย่างทั่วกับข้างนอกพุ่นละ มาดีบ้าน มาดีตา มาหัวเสา
คลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้เด้อจ้าคลิปหน้าเจอกันใหม่
หมื่น มาเที่ยว โอ้ย
มายัง
ฟังเลยจบพร้อมกัน ดูดูดูตัวหอม
อันนี้ป่นปลาจ้าพี่น้องป่นปลาป่นแห้งจ้า คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เด้อจ้าคลิปหน้าเจอกันใหม่จ้า ตลาดกับข้าวมีหลายอย่าง
อันนี้ขายได้ไหมจ๊ะเนี่ย เอาอันเดียวตังค์มาก่อน
บรอกโคลีสวยๆจ้า หือ
สี่สิบบาท
คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้นะจ้า เจอกันใหม่จ้าบรอกโคลีสวยๆจ้า
ลงมาจากบาทยาย